พี จี สองเก้าเก้าและเที่ยวบินที่ อี เค
ทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่สนามบินหาดใหญ่แล้วนะครับโอ้ออกมาปุ๊บก็มาเจอร้านแบ็คแคนยอนเลยทีเดียวเชียว อันนี้เราพาแบบเดินดู แบ็คแคนยอนเดี๋ยวสนามบินแบบโดยละเอียดเราจะมาดูกันอีกทีนึงเนาะแต่ว่าเดี๋ยวเราหาแบบจุดนั่ง เล่นก่อนหุยของกินเยอะแยะเลยอ่ะ เขาบอกว่าต้องไปขึ้นรถ หกสิบบาทเข้าเมืองเนาะ แล้วมีอะไรแบบเยอะแยะเลย เดี๋ยวค่อยมาดูวันหลัง เดี๋ยวหา หาเดินกัน นี่ หาดใหญ่ International Airport อ๋อน่าจะออกไปทางฝั่งนี้นะ เพราะเห็นเขาเดินกันไปทางนี้ฝั่งนี้ อ๋อ นี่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  อ๋อไม่ใช่ อันนี้ฝากสัมภาระ เนี่ยน่าจะเดินไปทางฝั่งนี้เลยทุกคน เพราะว่าเขาเดินกัน เราอาจจะต้องไป คือซื้อ ตั๋วซื้อของ เอ้ย ซื้อรถ เอ้ย ซื้อ <laughs> ซื้อซื้อตั๋วรถเพื่อเข้าในเมืองนะฮะ อันนี้ไม่แบบมีเช่ารถเช่าอะไรเต็มเลยอ่ะ นี่ไงฝั่งด้านนี้ไง ก็คือไปเลยแล้วกันเนาะ ไปรษณีย์ไทย เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง เดินทางเข้าไปในเมืองก่อน นี่ จุดรับส่ง นี่ อันนี้เป็นทางออกนะฮะ ไป ว้าว นู่นไง นู่นไงรถตู้ เห็นแล้ว เนี่ยเห็นรถตู้แล้ว นี่มินิบัสนะครับหกสิบบาทนะครับพอออกมาออกมาทางประตูเจ็ดแปดนะครับนี่ทางออกเจ็ดแปดนะครับ แล้วก็เดินมาปุ๊บมันก็จะเป็นแบบนี่ หาดใหญ่สนามบินหาดใหญ่นะครับ แล้วก็ถ้าใครแบบว่าไปอะไรต่างๆ เนี่ยก็คือมาขึ้นรถตัวนี้ได้ปะเดี๋ยวเราไปไปซื้อตั๋วก่อนทุกคน ไปสแกน เดี๋ยวซื้อตั๋วแล้วก็เข้าในสนามบิน เอ้ย เข้าในเมืองหาดใหญ่กันนะครับ ทางด้านนู้นจะเป็นแท็กซี่นะทุกคน ออกประตูเจ็ดแปดนะ นี่ได้ตั๋วมาแล้วนะครับ อ่าถ้าอากาศยานก็เราก็ขนส่งเดี๋ยวเราไปลงขนส่งเลย นี่ไงรถ รถตู้ขอบคุณครับ ขนส่งครับ
เชิญเชิญบ่อนั่งบ่อว่างนั่ง
นะ โอ้นี่ไงลงขนส่ง ได้ครับ นี่เราได้มาแล้วนะครับ ค่าตั๋วโดยสารรถมินิบัสท่าอากาศยานหาดใหญ่ขนส่งหาดใหญ่เนาะอยู่ที่หกสิบบาทต่อคน นี่เลยรถมินิบัส ตอนนี้ใช้เวลาหนึ่งชั่วโมงเลยครับ จากสนามบินนะครับ ใกล้ใกล้จะถึงขนส่งแล้วเนี่ย อันนี้น่าจะเป็นทางเข้าแล้วนะทุกคน อยากเห็นรถสองแถวออกมาจากด้านนี้นะ โอ้ ทีแรกเราคิดว่าจะใช้เวลาแป๊บเดียว สรุปก็คือชั่วโมงหนึ่งแล้วเนี่ย <laughs> อ๋อ ดูจากแผนที่มันแค่ยี่สิบนาที แต่ว่ามันจะเป็นแบบทางที่เป็นการขับรถมาเนาะ อันนี้ขนส่งสนามบิน อุ้ยมีอย่างนี้ด้วยเนี่ย มีรถสองแถวอย่างนี้ด้วย แต่ว่าถ้ารถสองแถวแบบเมื่อสักครู่เนี่ย เราต้องเดินออกมานอกสนามบินไง เออ แต่ว่าถ้าอันนี้มันเป็นแบบจอดรอในสนามบินเดินออกมาประตูเจ็ดแปดเนี่ยก็คือถึงแล้วก็มาได้เลย นี่นะครับ เราก็เลยเลือกแบบนั่งรถมินิบัสมาแทนนะหกสิบบาท มันก็ง่ายดีไง จะได้ไม่ต้องวุ่นวายเดินออกมาข้างนอกครับ แต่ว่าถ้าใครอยากประหยัดก็เดินออกมาด้านนอก แล้วก็มาขึ้นรถสองแถวสีน้ำเงินเมื่อสักครู่ได้นะครับ นี่จะถึงแล้ว ก็ผ่านมาหลายที่นะ ผ่านแบบตลาดกิมหยง ผ่านในเมือง ผ่านอะไรเงี้ย มาเยอะแยะเลย ก็คือถนนสายหลักๆอ่ะ ผ่านบิ๊กซี อะไรเงี้ยนะ บิ๊กซี ตลาดกิมหยง แล้วก็อ้อมเป็นแบบโค้งมา นี่เลย ถึงแล้วขนส่งนะฮะ โอ้ แล้วที่สำคัญคือ <laughs> ฟ้ามืดมาก ฟ้าอึมครึมฝนตกไปแล้วรอบหนึ่งนะ แล้วก็เหมือนแบบไม่รู้ว่าจะตกอีกหรือเปล่าเนี่ย เดี๋ยวเราจะลงที่ขนส่งนี้แหละทุกคน กูเนี่ยมีแบบรถตลอดเลย สถานีขนส่งผู้โดยสารอำเภอหาดใหญ่แห่งที่หนึ่งนะครับ เทศบาลนครหาดใหญ่นะครับ มาถึงแล้วใช้เวลาหนึ่งชั่วโมง คือถ้าใครจะมาก็นี่แหละประมาณหนึ่งชั่วโมงนะ อย่า อย่าดูจากแมปนะ ถ้าดูจากแมปอะมันแค่ยี่สิบนาที แต่รถจริงๆอะวิ่งชั่วโมงหนึ่ง นี่ถึงแล้ว ตอนนี้เราก็มาถึงที่ขนส่งอำเภอหาดใหญ่แล้วนะครับ ทุกคนนี่เลยบรรยากาศของขนส่งหาดใหญ่นะครับ เดี๋ยวเราพาไปเดินดูขนส่งหาดใหญ่ด้วยเนาะก็คือตอนนี้เรานั่งรถจากสนามบินนะครับ นั่งรถจากสนามบินมา เอ่อออกประตู เจ็ดแปด นะครับ ใช้ระยะเวลาประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงในการเดินทางมาราคา หกสิบ บาทนะครับ เขาก็จะมาสุดสายที่บขสหาดใหญ่นะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะผ่านแบบตลาดกิมหยงผ่านบิ๊กซีผ่านอะไรต่างๆ เป็นแบบจุดหลักๆของเขาเนาะ ซึ่งเดี๋ยวเราพาไปเดินดูดีกว่า อ๋อนี่ไปไปเดินดู ด้านนี้เลย ตั้งแต่แรกๆเลยว่าแบบมีอะไรบ้างนะฮะ นี่คือ จุดนะครับ อันนี้คือแบบเราเดินมาด้านหลังนะ มาตรงจุดเอ่อเริ่มต้นนี่เขาจะมีรถหาดใหญ่สนามบินราคา หกสิบ บาทตลอดสายนะครับ อันนี้ก็คือ มินิบัสนะครับ ถ้าสมมุติว่าใครไปก็สามารถที่จะมาขึ้นตรงนี้ได้เป็นจุดจำหน่ายตั๋วนะครับ นี่เขาจะมีเอ่ออ๋อนี่ไง มีหลายอย่างอยู่ รู้สึกว่า จะผ่านสนามบินหาดใหญ่นะ สถานีรถตู้ที่ว่าการอำเภอหาดใหญ่ ถนนพิพัฒน์อุทิศหนึ่งสองตลาดกิมหยงนะครับ ผ่านหอนาฬิกา โรงเรียนหาดใหญ่ วิทยาลัย สามแยกคอหงส์ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์นะครับ เซ็นทรัล แล้วก็ผ่าแล้วก็มาสถานีขนส่งนะครับ นี่เลยนะ เป็นจุดที่เรามาขึ้นรถเพื่อที่จะเดินทางไป เดินทางไปสนามบินนะครับ แล้วก็อันนี้คือเป็นจุดที่ มาจอดนะครับ ก็คือถ้าใครมาก็เดินทาง จากสนามบินมาขนส่งจากขนส่งไปสนามบินได้เลย เที่ยวละ หกสิบ บาทนะครับ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศทั่วไป ซึ่งตอนนี้คือฝนมาแล้วพระเจ้าตายแล้ว โอเค เดี๋ยวเราจะพาไปที่ไหนนั้น ติดตามในคลิปถัดไปนะครับ ขอบคุณที่รับชม บ๊ายบาย สวัสดีครับ